สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราค่ะวงโปโมค่ะ กับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า
Listen One รังสีอุตสาหกรรมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงเกี่ยวกับรังสีนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ
รังสีเรามีกันอยู่ทุกคน โอเคอย่าเพิ่งชะงน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พออธิบายไม่ถึงกับอภิปรายเอาแบบสบายสบายไม่ต้องปิดหูฟัง อาจารย์บอกจะหาว่าไม่เตือนฟังมาแล้วครับเพื่อนเพราะรังสีละมั้งเข้าเรื่องกันดีกว่าคงเดี๋ยวกันกำลังมาบ่นอะไรให้ฟังอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าเล่าเองก็คงจะไม่สนุกเดี๋ยวพอจบท่อนฮุกจะมีแขกรับเชิญมาที่นี่ชื่อเด็กชายซอละพงษ์นามสกุลว่าพิวดีลูกครึ่งอิตาลีจะมาเล่าให้ฟัง รังสีโรงงานโรงงานรังสีโรงงานรังสีโรงงานโรงงานรังสีเฮ้อการละครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ผมขึ้นปีห้าได้เจอกับรังสีสวยรังสีนั้นประโยชน์หนักหนาเป็นรังสีเล็กๆใครๆเรียกว่ารังสีแกมมาก็อยากให้เธอนำมาช่วยวัดความหนาของปูนหน่อย ผมเริ่มเปิดหนังสือที่ซื้อตั้งแต่ตอนปิดเทอม
และแกมมาทำพอลิเมอร์กระดาษน้ำตาลสายไฟ พอเปิดขึ้นมาตอนแรกผมโต๊ะกระจายนี่มันรังสีภาษาอะไรโรงงานเราไม่อยากจะมี
คุณเป้ยปานวาดบอกว่านี่มันคือรังสีแกมมาถ้าอยากศึกษาจะคิด
ควรเรียนนิวเคลียร์อย่างตั้งใจ บทที่หนึ่งอุตสาหกรรมเข้าใจผู้พวกเธอหัวไวแสดงว่าฉันเสี่ยงดีในบทแรกที่เราเปิดขึ้นมาพวกเธอคงเห็นนะจ๊ะว่ามันเป็นรังสีอะไร
มีโคบอลต์หกสิบแล้วก็รังสีเอ็กซ์ใช่ไหมมันมีประโยชน์อย่างไรมาตั้งใจฟังตามครูโคบอลต์หกสิบนะหนู
ใช้สำรวจแรงแรกวัดความหนาแน่นของเหล็ก
Listen
วันที่หนึ่ง
เบตง
เบตาดีๆกันนะหนู
ฟิล์ม
คงพิมพ์กันอย่าเอาให้แซว
จะ
วงจะว่าจะเอาเป็นโลหะ Listen one บทที่หนึ่ง
Take care นะครับ
คุณสุภาพสตรีรังสีเอ็กซ์นั้นมีประโยชน์หนักหนา
รวม
รวมตัวลงไปเที่ยวมาเที่ยวไปเดี๋ยวโดนตะกั่ว หมดความงดงาม ก็ใช้รังสีเอ็กซ์ตรวจหา เย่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 
อาจารย์นิวรณ์บอกว่านี่คือหนังสือภาษารังสี
ก็อยากศึกษาสักนิดควรเรียนรังสีอย่างตั้งใจ บทที่หนึ่งอุตสาหกรรมเข้าใจผู้พวกเธอหัวไวแสดงว่าฉันเสียงดี
โคบอหกสิบนะหนู
ใช้สำรวจแหล่งแร่ วัดความหนาแน่นของเหล็ก Lesson one บทที่หนึ่งเบตงเบตาดีๆกันนะหนู ฟิล์มกงฟิล์มกันอย่าเอาให้แซว จะวงจะวัดก็เอาเป็นโลหะ Lesson one บทที่หนึ่ง เย้ จบแล้ว ใช่แล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะกับซิงเกิลของเรา Lesson one รังสีอุตสาหกรรมค่ะ
ฝากติดตามซิงเกิลต่อตัวต่อไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
การใช้วัสดุกัมมันตรังสีและเทคนิคทางรังสีในทางอุตสาหกรรม ซึ่งเรียกว่าเทคนิคเชิงนิวเคลียร์ เป็นการนำเอาพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ประโยชน์ในทางสันติ สำหรับประเทศไทยได้มีการใช้กันอย่างแพร่หลาย กิจกรรมต่าง ๆ ดังนี้
หนึ่ง ใช้วัดระดับของไหลสารเคมีต่างๆ ในขบวนการผลิตในโรงงานเส้นใยสังเคราะห์ด้วยรังสีแกมมา สอง ใช้ตรวจสอบระดับเศษไม้ในหม้อนึ่งภายใต้ความดันสูงในการผลิตไม้อัดแผ่นเรียบด้วยรังสีแกมมา สาม วัดความหนาแน่นในการดูดสินแร่ในทะเลเพื่อคำนวณหาแร่ที่ดูดผ่าน สี่ วัดและควบคุมความหนาแน่นของน้ำโคลนที่จะใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์ส่งน้ำใต้ดิน ห้า วัดหาปริมาณสารตะกั่วหรือธาตุกำมะถันในการผลิตน้ำมันปิโตรเลียม หก ใช้เป็นเครื่องจัดประจุกระแสไฟฟ้าสถิตบนแผ่นฟิล์ม ฟิล์มภาพยนตร์ หลอดแก้วที่ใช้ผลิตเวชภัณฑ์ต่างๆ เจ็ด ใช้ตรวจสอบความซึมในผนึกแผ่นวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี เซมิคอนดักเตอร์ ด้วยก๊าซคริปตอน แปดสิบห้า แปด การวิเคราะห์แร่ธาตุด้วยเทคนิคเชิงนิวเคลียร์สำหรับการสำรวจทรัพยากรในประเทศ เก้า การใช้รังสีแกมมาเพื่อฆ่าเชื้อในเครื่องมือเวชภัณฑ์